เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย การดำเนินวิถีชีวิตของผู้คนในโลกทั้งหลาย ที่เราจะต้องขยับขับเคลื่อนในการดำเนินวิถีชีวิต ในการที่จะต้องแสวงหาเพื่อการเลี้ยงชีพ ถือว่าเป็นหลักสำคัญในการดำรงวิถีชีวิตอยู่ แต่เมื่อผู้คนทั้งหลาย ได้ดำเนินวิถีชีวิต เพื่อการดำเนินวิถีชีวิตในการแสวงหาเพื่อตนแล้ว บางครั้ง ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องของตัณหาคือความอยากความปรารถนา ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์จึงทรง ทำให้ ความ balance หรือความสมดุล ในเรื่องของการดำเนินวิถีชีวิตนั้น ให้มันคู่กันไป ดังนั้นสิ่งทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนในเรื่องของทานนั้นจึงเกิดขึ้น เพื่ออะไร เพื่อจะทำให้ ผู้คนทั้งหลายที่จะให้ทานแล้ว สามารถที่จะกำหนัดเสียซึ่งความตระหนี่ของตนเอง ทำให้เห็นอกเห็นใจกับผู้คนทั้งหลายที่เกิดความทุกข์ เมื่อเราได้ให้ทานแล้ว ผู้คนทั้งหลายเมื่อรับสิ่งของจากเราแล้วก็มีความสุข เมื่อผู้ให้เห็นคนที่ได้รับมีความสุขแล้ว ก็จะเกิดความปิติและความยินดีในจิตใจ ที่ว่าผู้คนทั้งหลายไม่ทิ้งทอดกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทานจึงเกิดขึ้น ความสมดุลในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในโลกจึงเกิดขึ้น จึงเป็นเรื่องของทาน แต่ทานนั้นพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงถึงในเรื่องการให้สิ่งของ ที่เรียกว่าอามิสทาน ทานในด้านวัตถุสิ่งของ เราก็ทำกันมามากมาย ช่วยกันในเป็นเบื้องต้นในการทำทาน ซึ่งผู้คนทั้งหลายในสังคมในประเทศเรานั้น ในเรื่องของการทำทานนั้นมีมาก ที่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายขึ้น สามารถที่จะเสียสละแบ่งปันกันได้ตามทุกๆโอกาส อีกทานหนึ่งก็คือเรื่องของธรรมทาน เป็นทานที่จะให้ธรรมะ แก่ผู้คนทั้งหลาย แม้แต่การให้ธรรมะ ในเกิดให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นธรรมทานจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้ผู้คนทั้งหลาย ได้เกิด มีธรรมะในจิตใจ เพื่อที่จะ นำธรรมะเหล่านั้นออกไปเผยแพร่หรือออกไปเผยแผ่ ให้เกิดขึ้น แต่การที่จะทำให้ธรรมะแก่ผู้คนทั้งหลาย ได้นั้น จะต้อง นำธรรมะเหล่านั้นให้เกิดขึ้นกับตนเอง ต้องประพฤติปฏิบัติต้องขวนขวายต้องศึกษาต้องเล่าเรียนให้เกิดขึ้น เราก็เห็นชัดเจนว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ท่านทรงแสดงธรรม บางองค์บางธรรมหรือองค์ธรรมนั้นๆบางครั้งเราประพฤติปฏิบัติแล้วยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ ดังเช่นสัทธรรมสาม มีปริยัติมีปฏิบัติมีปฏิเวธ ส่วนมากเราท่านทั้งหลายจะเป็นเรื่องของปริยัติกับการศึกษาเล่าเรียน การที่จะมีทฤษฎีต่างๆในการดำเนินงานก็ดี แต่เมื่อมี ปริยัติแล้วจะขาดในเรื่องของปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติที่จะให้เห็นผลนั้นน้อยมาก ที่จะเห็นเป็นรูปธรรมขึ้น ที่ชัดเจนเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เมื่อเราลงมือประพฤติปฏิบัติ ได้มากผลของการปฏิบัตินั้นก็เรียกว่าปฏิเวธ ดังนั้นเราจะเห็นชัดเจนว่าคนทั้งหลาย จะชอบลงมือในเรื่องของทฤษฎีเสียมากกว่าในเรื่องของฐานเล็กๆน้อยๆที่เป็นพื้นฐาน แต่ลงมือประพฤติปฏิบัติให้เห็นเป็น เป็นสำคัญทำให้องค์ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครบองค์ประกอบนั้น ก็ยังรู้สึกว่าน้อย ดังนั้นอาตมาคิดว่าในสิ่งเหล่านี้ เราควรจะช่วยกัน ทำให้หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นให้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ในองค์ธรรม ดังนั้นของธรรมทานก็ดี ซึ่งอาตมาคิดว่า ในสิ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านทรง บำเพ็ญบารมีทั้งห้าร้อยชาติ ถึงจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่พระองค์ทรงบำเพ็ญประพฤติปฏิบัตินั้น เป็นเรื่องที่สั่งสมบารมีเพื่อที่จะกำจัดซึ่งความทุกข์ที่เกิดขึ้น ที่พระองค์ทรงเห็นว่า สิ่งทั้งหลาย จะเป็นความ แก่ความเจ็บความตายก็ดีที่จะหาวิธีการให้พ้นทุกข์นั้น ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ บำเพ็ญบารมี แต่เมื่อพระองค์ทรงค้นพบสิ่งหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นแล้ว ก็ย่อมจะเห็นทางแนวทางวิธีการประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นเพื่อพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีแล้วบำเพ็ญทุกขกิริยา จนเห็นทางพ้นทุกข์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ทรงสั่งสอน ศิษยานุศิษย์ของพระองค์ทั้งหลาย ให้เกิด มีหลักธรรมนั้น พระองค์ก็คงจะ มีความปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกศิษย์ของพระองค์นั้น ได้เห็นธรรมตามที่พระองค์ได้ทรงแนะนำขึ้น เมื่อได้เห็นแล้วความปิติใจความอิ่มใจย่อมจะเกิดขึ้น ดังนั้นตัวหนึ่งสิ่งหนึ่งที่จะให้เกิดขึ้นกับผู้คนทั้งหลายในเรื่องของธรรมทานที่จะเกิดขึ้นตัวเองนั้น อาตมาคิดว่ารูปแบบของพระองค์นั้นถือว่าเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดี ที่จะเป็นเรื่องที่จะทำให้ ความศรัทธาเกิดขึ้น เมื่อความศรัทธาเกิดขึ้นต่อผู้คนทั้งหลาย การที่จะ ไปให้ธรรมทานที่จะให้เกิดผลนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าตัวเองยังไม่มีคุณธรรมจริยธรรมแนวทางประพฤติปฏิบัติให้เห็นชัดเจนแล้ว เราจะไปให้ธรรมทานนั้นเป็นสิ่งที่ได้ยากที่จะได้เกิดผลยาก ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนในเบื้องต้นว่า ธรรมทานจะเกิดขึ้นได้หนึ่งต้องตัวเราต้องประพฤติปฏิบัติ ตามศีลสมาธิปัญญาให้มีองค์ธรรมเป็นผู้รู้ เมื่อมีองค์ธรรมเป็นผู้รู้ปรารถนาที่จะ แสดงธรรมหรือให้ธรรมแก่ผู้คนนั้น ย่อมจะเป็นแนวทางที่ถูกต้อง เมื่อจะกล่าวโดยย่อนั้นเราจะแสดงธรรมแก่ผู้คนทั้งหลาย แต่ต้องบอกว่าการแสดงธรรมแต่ผู้คนทั้งหลาย เราจะต้องรู้จากเหตุจากผลรู้จักตนรู้จักประมาณ รู้จักการรู้จักเวลา รู้จักชุมชนสถานที่ด้วย ว่าเราจะกล่าวธรรมะแก่คนคนนั้นๆเขามีอัตตะเขามีภาวะเขาอยู่ในฐานะอย่างไรถึงเราจะกล่าวธรรมะได้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสำคัญของผู้แสดงธรรม ที่จะให้เกิดผลได้ ถ้าเราเข้าใจในภาวะบริบท ของตัวเราเองเป็นที่ตั้ง เข้าใจในภาวะบริบทของสังคมที่เกิดขึ้น เข้าใจภาวะฐานะบริบทของผู้ที่จะมารับฟังธรรมของเรานั้นให้เกิดขึ้น สิ่งนี้ต่างหากที่จะเป็นองค์ธรรมที่จะทำให้ธรรมทานนั้นเกิดขึ้น เมื่อการแสดงธรรม ให้แก่ผู้รับฟังเกิดขึ้นแล้ว อยากจะ บอกกล่าวกับท่านทั้งหลายว่าการแสดงธรรมของผู้แสดงธรรมนั้น ก็จะมีลักษณะ ที่จะแยกออกง่ายๆก็จะเป็นสู่สองประการ ประการหนึ่งคือการแสดงธรรมโดยปริยัติ คือการศึกษาเล่าเรียนตามคัมภีร์คำสอนที่ได้แนะนำมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือการศึกษาเล่าเรียน อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง การแสดงธรรมโดยหลักข้อวัดปฏิบัติ ตามที่เราเห็นกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในสายปฏิบัติ ท่านก็แสดงอาการแห่งการภาคปฏิบัติ บางครั้ง บางคราวเราจะเห็น ว่าเอ๊ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานท่านแสดงธรรมโดยสิ่งที่ ที่จะต้องชี้ไปที่จุด ที่ชี้ไปในด้านจิตใจแบบอาการที่จะออกจะดุด้วยซ้ำไป แต่บางคนไม่เข้าใจว่านั้นคือข้อวัดปฏิบัติที่จะลงมือประพฤติปฏิบัติที่จะให้เห็นผล ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราท่านทั้งหลายผู้ฟัง ผู้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ก็ดี จากพระครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนก็ดีเราต้องพิจารณาด้วยว่า ท่านผู้กล่าวธรรมะนั้นจะกล่าวโดยลักษณะเช่นไร กล่าวในทางปฏิบัติหรือในกล่าวการศึกษาเล่าเรียนเราก็จะเข้าใจชัดเจน ดังนี้องค์แห่งการแสดงธรรมะ หรือธรรมทานที่จะกล่าวนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราท่านทั้งหลายต้องพิจารณาว่าผลนั้นมันจะเกิดเกิดขึ้นได้อย่างไร ดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่จะให้เกิดผล ดังเช่นเราท่านทั้งหลาย ที่จะแสดงธรรมแก่เด็ก ตามลำดับอายุ เราจะกล่าวถึงธรรมะให้จำธรรมะหัวข้อแห่งธรรมะไว้ เมื่อจำธรรมะหัวข้อธรรมะไว้เราก็จะกล่าวถึงเรื่อง ประวัติหรือความเป็นไปหรือเรื่องราวทั้งหลายที่เราจะเล่าประกอบในองค์แห่งธรรมที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องเรื่องนั้นแก่เด็ก ทำให้เด็กนั้นเข้าใจในภาวะบริบทแห่งธรรมะ ถ้าเราถามว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นจะเข้าใจธรรมะไหม เมื่อประมาณประถมมัธยมประถมต้นนี้เป็นต้น จะเข้าใจธรรมะอาตมาว่าไม่เข้าใจธรรมะ คือเพียงแต่ให้ให้จำ หรือให้มีความรู้สึกว่าชอบในเรื่องนี้ ชอบในเรื่องที่เป็นเหตุเป็นผลการแสดงถึงความกตัญญูก็ดีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ดีเด็กเขาก็จะเข้าใจในลักษณะบริบทอย่างนี้ เมื่อเขาเจริญเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น หรือได้ประสบการณ์มากขึ้น อยู่ในสังคมที่มากขึ้น เขาก็ไปเจอกับเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเขาเจอเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเขาก็จะได้สัมผัสแห่งธรรมะนี้จะเกิดขึ้น เขาเหล่านั้นเขาก็สามารถนำธรรมะไปใช้ได้ ดังนั้นการให้ธรรมทาน มันจึงเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายต้องพิจารณากัน ถือว่าเราให้แล้วเนี่ย ระวังผลที่จะให้ประมาณใด สิ่งที่เราให้นั้น บางครั้งมันเป็นความจริง แต่การที่จะให้เป็นความจริงนั้นเราก็ดูบริบทดังที่อาตมาว่า เป็นจริงถ้าเราจะพูดพูดได้ไหมบางครั้งก็พูดไม่ได้ในขณะนั้น ถ้าเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านั้นมีประโยชน์ไหม เออมีประโยชน์ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะพูดได้มันก็ต้องจำเป็น แต่ว่าจิตของผู้พูด จะต้องมีความเมตตาในสิ่งที่จะกล่าวลงไป ต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลของสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นการให้ธรรมทาน จึงมีอานิสงส์มีผล ที่จะเป็นเรื่องของบุญกุศลที่จะเกิดขึ้นมากมาย เพราะพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ปรารถนาที่จะให้ผู้คนทั้งหลาย ได้กล่าวธรรมะได้พูดธรรมะได้เข้าใจธรรมะ ได้นำธรรมะไปพัฒนาตนให้เกิดขึ้น เพราะว่าผู้คนทั้งหลาย ที่เป็นมนุษย์นั้น ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ แต่การประเสริฐการฝึกฝนพัฒนานั้น จะต้องประพฤติปฏิบัติพัฒนาตน ให้เกิดคุณธรรมขึ้นในจิตใจ เมื่อพัฒนาตนแล้ว ท่านพระองค์ถึงถึงจึงกล่าวว่าเป็นผู้ประเสริฐ ตามหลักธรรมที่ว่า ดันโตเศโถมนุษย์เสสุในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้ฝึกฝนตนถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ ดังนั้นเมื่อจะกล่าวถึงธรรมข้อนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง คนทั้งหลายถ้าเรากล่าวถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะเป็นลักษณะที่ ที่ความลึกซึ้งจะให้เกิดขึ้นกับผู้คนทั้งหลายนั้นอาตมาคิดว่า เป็นเรื่องที่ที่เราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจ ให้ชัดเจนถึงเรื่องที่กล่าวมา จะเป็นภาวะสถานะของผู้คนทั้งหลายก็ดี จะเป็นสภาวะของสิ่งแวดล้อมก็ดี เป็นสภาวะฐานะของเศรษฐกิจบ้านเมืองก็ดี เป็นสภาวะฐานะของผู้รับฟังก็ดี สิ่งเหล่านี้ย่อมจะเกิดขึ้น ทำให้ธรรมทานที่การที่จะให้ธรรมะนั้น มีความ สมบูรณ์ไปในตัว ดังนั้นในสิ่งเหล่านี้อาตมาว่าธรรมทานที่จะเป็นอานิสงส์มากนั้น หนึ่งตัวผู้ให้ธรรมะ ย่อมเป็นผู้ พร้อมที่จะให้สมบูรณ์ที่จะให้ ผู้ที่รับปรารถนาที่ต้องการรับฟัง เมื่อรับฟังแล้ว นำไปประพฤติปฏิบัติใคร่ครวญ ใคร่ครวญแล้วลงมือประพฤติปฏิบัติ เมื่อลงมือประพฤติปฏิบัติเห็นผลแล้ว สิ่งเหล่านั้นต่างหากที่จะเกิดขึ้นเป็นธรรมทานที่ดีที่สุด สามารถที่จะนำหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เข้าไปสู่ในจิตใจตัวของตัวเอง แล้วนำธรรมะที่ได้รับนั้นมาประพฤติปฏิบัติได้ ดังที่เรา สามารถจะดำเนินการได้ ทำให้คำสั่งสอนนั้นออกไปสู่เผยแผ่ ยังมวลมนุษยชาติทำให้ประเทศชาติทำให้พระศาสนา นั้นสงบร่มเย็นได้ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสอันดี ที่ วันนี้อาตมาภาพ ได้มาคุยสนทนาถึงธรรมทาน อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงช่วยกัน ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะ จนเห็นผลทางด้านจิตใจของตนเอง แล้วนำธรรมะเหล่านั้นออกไปเผยแพร่ยังผู้คนทั้งหลาย จะได้เกิดความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ